ก็แล้วเจ้าคุณเมื่อไหร่จะกลับ
คิดจะไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศคราวบ่ายห้าโมงทุกวัน
ถ้าอย่างนั้นฉันคอยอยู่ที่นี่ก็ได้
ครับ
แกไม่ต้องนั่งคอยอยู่กับฉันหรอก ฉันมีธุระอะไรก็ไปทำเสียเถอะ
ครับ
หืม แกจะคอยอะไรอีกล่ะ
เปล่าครับ
ถ้าจะต้องคอยอยู่เพราะฉันแล้วก็ ฉันขอบอกว่าไม่จำเป็น แกจะไปก็ได้
ครับ
ฮ่า <coughs> ฮ่า แกเห็นท่าทางฉันไม่ได้การกระมัง แต่ที่จริงฉันน่ะเป็นผู้ดีเหมือนกัน มีตระกูลไม่ต่ำไม่เลวไปกว่าเจ้าคุณภักดีเลย
ครับ
หืม แกไม่เชื่อ ที่จริงแกก็ไม่น่าเชื่อ รูปร่างฉันมันทรงเต็มที เครื่องแต่งตัวหรูกรก็เต็มทีอย่างนี้ แต่ฉันสาบานได้เชียวว่า ฉันจะไม่แตะต้องสิ่งของอะไรของเจ้าคุณภักดี ก่อนที่จะได้รับอนุญาต เข้าใจไหม
ครับ
อะไรวะ
รับประทานโทษขอรับ
ใครวะ
อ้างว่าเป็นเกอเก่าของใต้เท้า ผมบอกว่าใต้เท้ายังไม่กลับจากออฟฟิศก็ไม่ยอมไป เดินเรื่อยขึ้นมาคาดว่าจะคอยผมใต้เท้า
แล้วยังไงล่ะ
เก้าผมก็ตามขึ้นมาด้วย มานั่งคุมอยู่นี่
เออ ดีแล้ววะ เอ็งออกไปอยู่ข้างนอกก่อนก็ได้
ขอรับผม
คอยอยู่ใกล้ๆเผื่อข้าเรียก แล้วถ้าคุณละออมาบอกข้าด้วยนะ
ขอรับผม
อะแฮม
อ๋อ ใต้เท้ากรุณา ผมไหว้ ใต้เท้าเห็นจะจำผมไม่ได้
ฉันไม่สู่แน่ใจดูเหมือนจะจำได้คลับคล้ายคลับคลา
ก็อย่างนั้นสิครับ ใต้เท้ามีบุญขึ้นมา จะมาจดจำคนชื่อผมได้ยังไงได้
อืม พิพิไปก็ออกจะจำได้นายล้ำใช่ไหม
ขอรับ นายล้ำทิพย์เดชะ
อ๋ออ๋อนั่งก่อนเสียสิ เป็นยังไงสบายดีอยู่ดอกหรือ
ขอรับ ผมก็ไม่เจ็บไข้มีอาการถึงกับล้มตายอะไร
แกแปลกไปมากดูแก่ไป
ขอรับ ผมก็รู้สึกตัวว่าผมแก่ไปมาก
ฉันยังไม่ได้พบแกตั้งแต่
จริงขอรับ หลายปีมาแล้ว สิบห้าปีได้แล้ว
อืม อย่างนั้นเชียวหรือ
แน่ละสิครับ เมื่อ เมื่อเกิดความขึ้นน่ะ ใต้เท้ากับผมยังหนุ่มอยู่ด้วยกันนี่ครับ ผมเป็นทิพย์เดชะ ใต้เท้ายังเป็นหลวงกำธรอยู่ยังไงล่ะ
ถูกละถูกละ
แล้วก็ผมนั้นต้องไป เออ กลายเป็นโทษเสียสิบปียังไงล่ะครับ
อืม สูบบุหรี่ไหมล่ะ
ขอบพระเดชพระคุณ
แล้วแกไปทำอะไรล่ะ เห็นหายไป
ผมขึ้นไปอยู่พิษณุโลกครับ พอพ้นโทษแล้วผมก็เลยฝืนไปให้พ้นบางกอก จะอยู่ดูหน้าพวกพ้องยังไงได้
ถูกแล้วถูกแล้ว ทำมาหากินยังไงล่ะที่พิษณุโลก
แต่แรกผมพยายามหางานทำทางแขนงบัญชีก็ไม่สำเร็จ
อืมในชั้นต้นๆน่ะเห็นจะลำบากจริงแล้วยังไงล่ะ
แล้วผมก็เข้าหุ้นค้าขายกับเจ๊กสองสามคนด้วยกัน
เป็นยังไงล่ะ
ก็ดีล่ะครับ พอจะไถมาได้ ไม่สู้ฝืดเคืองนัก แต่ภายหลังไอ้ผีโลภมันก็เข้าดวงใจผมอีก
เอ๊ะอะไรเล่นอย่างเก่าอีกหรือ
เปล่าขอรับ อ้ายอย่างเก่าผมเข็ด แต่ถึงจะไม่เข็ดมันก็ทำอย่างเก่าอีกไม่ได้ เพราะผมไม่ได้เป็นข้าราชการ แล้วอย่างที่ทำครั้งก่อนมันก็ไม่มีโอกาสอยู่ ถูกไหมล่ะครับ
ถูกแล้วเป็นข้อดีที่ไม่มีโอกาส
ที่จริงถึงมีโอกาสผมก็ไม่เล่นอีก ผมแก่จนหัวหงอกแล้ว ต้องมีความคิดดีขึ้นกว่าแต่ก่อนสักหน่อย การที่ผมทำอย่างครั้งก่อน ผลที่ได้ไม่มีน้ำหนักเท่าผลเสียเลย เพราะฉะนั้นผมจึงได้คิดหาหนทางที่จะทำการให้ผลมากๆ และให้มีทางลำบากน้อยๆ
อืมแล้วก็ทำยังไงล่ะฉันหวังว่าการกระทำที่เป็นสิ่งไม่ผิดกฎหมายแต่ที่จริงก็ไม่ต้องกล่าวถ้าผิดกฎหมายแกคงไม่มาเล่าให้ฉันฟัง
อ้อ เจ้าคุณนี่ก็ยังช่างพูดเหมือนหนุ่มๆนั่นเอง การที่ผมทำน่ะเป็นการค้าขายครับ
ค้าขายอะไร
ฝิ่น
อืมกำไรดีหรือ
ชิบหายหมดตัว
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้น
เพราะจับได้เสียน่ะสิ เคราะห์ดีที่ไม่ติดคุกเข้าไปด้วย
จริงข้อดี
รอดตัวที่หมอความของผมดี แกล้งว่าผมไม่เห็นไม่รู้อะไรด้วย จีนกิมจีเหง็กมากู้เงินผมไปว่าจะทำทุนในการค้าขายล่องเรือ ข้าวหรืออะไรอันหนึ่ง ผมก็จำไม่ได้ถนัดเสียแล้ว และจีนกิมจีเหง็กเอาเงินนั้นไปลงทุนซื้อฝิ่น ผมไม่รู้ไม่เห็นด้วย ที่จริงผมระวังตัวมาก คอยเลี่ยงไม่ออกเห็นหน้า หน้าตาออกตาเลย เพราะอย่างนั้นถึงได้หาพยานมายันผมยากนัก
อืมก็จริงเกมจริงแงกเล่า
ติดตะรางอยู่ที่พิษณุโลก
อ๋อ
แถมวันนี้ร้อนจริง ทำให้กระหายน้ำพิลึก
ไอ้คำไปหาโซดามาแค่เถอะ
โซดาหรือเปล่าครับ
จะกินโซดาก็ได้หรือน้ำแดง
น้ำเหลืองน้ำเหลืองไม่มีเหรอครับ มันค่อยชื่นอกชื่นใจหน่อยนึง
ไม่มีถึงจะมีฉันก็ไม่ควรเห็นว่าจะกินเวลาร้อนๆอย่างนี้
ที่พิษณุโลกก็พอหาอะไรดื่มได้ พอใช้เทียวครับ
ฉันเชื่อเชื่อทีเดียวเออนี่แหละฉันขอถามอะไรสักหน่อยเถอะแกมาหาฉันวันนี้มีธุระอะไรอย่าเกรงใจเลยเสียแรงที่เป็นเกลอกันมาแต่เก่าแต่แก่
ผมมาก็ตั้งใจมาเยี่ยมเจ้าคุณ นั่นแหละอย่างหนึ่ง อีกอย่างผมนึกว่าถ้ามีโอกาสจะได้พบแม่ลอบ้าง
อ๋อ
เขาว่าเป็นสาวใหญ่แล้วไม่ใช่หรือครับ
ก็สาวอายุสิบเจ็ดแล้ว
อ๋อ ถูกครับ แล้วเขาว่าเหมือนแม่ไม่ใช่หรือครับ
ก็เหมือน
ผมจะพบสักทีได้ไหมครับ
ฉันบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสที่จะพบแม่ละออ
นัยว่านะ เจ้าคุณไม่เต็มใจให้ผมพบอย่างนั้นหรือ
ถ้าจะให้ฉันตอบตามใจจริง ก็ต้องตอบว่าถ้าไม่พบจะดีกว่า
ทำไม
จะต้องให้ฉันอธิบายไปทำไม แกควรจะเข้าใจได้เองทีเดียว
เข้าใจยังไง
จะให้ฉันพูดตามตรงอีกหรือ
เชิญ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาสิ ที่ฉันไม่เต็มใจที่ให้แกพบกับแม่ละออ เพราะแม่ละออเป็นผู้ที่ได้รับการอบรมอันดี สมควรแก่ผู้มีตระกูล ควรหรือที่หล่อนจะคบค้ากับสามัญชนคน เฮ้อ
คนขี้คุกติดตะรางอย่างผมเหรอ
ฉันเสียใจที่แกมาบังคับให้ฉันต้องพูดอะไรระคายหูเช่นนี้
ทำไมในโลกนี้มีผมคนเดียวหรือที่เคยติดคุก คนอื่นที่เคยติดคุกแล้วมาเที่ยวลอยหน้าสมาคมอยู่ในผู้ร่างมั่งมีมีถมไปไม่ใช่หรือ
ทางที่จะต้องได้รับพระอาญามีหลายทาง บางคนก็พลาดอย่างโน้น บางคนก็พลาดอย่างนี้ ความผิดที่กระทำก็มีหลายชั้น
อย่างนั้นสิ ถึงการฉ้อโกงมีหลายชนิดหลายชั้นเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นคุณเองจะได้มาลอยหน้าเป็นพระยาอยู่เหรอ
ที่แกพูดเช่นนี้ ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงหาว่าแกหมิ่นประมาท แต่ฉันน่ะเป็นคนที่รู้จักแกมาช้านานแล้ว เพราะฉะนั้นจึงพอให้อภัยได้
ขอบพระเดชพระคุณ ผมเข้าใจดีแล้ว ถ้าฉ้อโกงเล็กน้อยจึงจะมีโทษ โกงให้เป็นการใหญ่ไม่เป็นไร
แกยังเข้าใจผิดอยู่มาก การที่คนได้รับพระอาญาคราวหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าใครๆเขาจะพาคอยตัดรอนไม่ให้มีการผงกหัวได้อีก ไม่เช่นนั้น ถ้าใครสำแดงให้ปรากฏว่ารู้สึกเข็ดหลาบเกรงต่อพระอาญา ละความชั่วประพฤติที่ชั่วประพฤติทางที่ดีแล้ว ก็คงจะต้องมีผู้รู้สึกสงสารสักคราวหนึ่ง
เจ้าคุณจะพูดอย่างไรก็พูดได้ เจ้าคุณไม่เคยติดคุกจะมารู้ได้ยังไงว่าไอ้คนที่ติดคุกออกมาแล้วน่ะ มันจะได้รับความลำบากยังไง
ฉันขอถามหน่อยเถอะ ว่าตั้งแต่แกพ้นโทษมา แกได้พยายามทำอะไรที่สำแดงให้ปรากฏอย่างไรบ้าง ว่าน่ะแกน่ะตั้งใจประพฤติในทางที่ดีแต่ควร
ผมจะพยายามหรือมิพยายามก็ไม่ได้ปรารถนาอินัง
อ๋อ เพราะฉะนั้นแกเลยปล่อยตัวให้ไปตามใจของแกอย่างนั้นสิ
ฮ่า เจ้าคุณต้องเข้าใจว่าผมรักชีวิตเหมือนกัน ที่จะให้ผมอดตายนั้นเหลือเกินนัก ผมหาทางได้ ผมหาทางได้ทางไหนผมก็เอาทางนั้น
อืม อืม แกอยากจะพบแม่ละออทำไม
ผมไม่ได้เห็นหล่อนตั้งแต่หล่อนอายุสองปีเศษได้เท่านั้น ผมก็อยากจะดูว่าเดี๋ยวนี้หล่อนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ นั่นแน่ รูปแม่ละออฉายเมื่อเร็วๆนี้เอง
หืม เหมือนแม่จริงขอรับ ผมได้ทราบข่าวว่าจะแต่งงานกับนายทองคำ ลูกเจ้าคุณนรชิต ไม่ใช่หรือครับ
อย่างนั้น
จะแต่งเมื่อไหร่ครับ
ยังไม่แน่ เห็นจะเร็วๆนี้
ถ้ากำหนดวันแน่เมื่อไหร่ ใต้เท้าโปรดบอกให้ผมทราบด้วยนะครับ
จำเป็นหรือ
ผมจะได้มาช่วยงาน
อะไร แกจะมาด้วยหรือ ติตองให้เสียก่อนตลอดหน่อยเถอะ
ผมเห็นควรตัวผมจะมารดน้ำด้วยนะครับ
นี่แกเอาอะไรมานึก
เอ๊ะ เจ้าคุณนี่ชอบกลจริงๆ ก็แม่ละออน่ะลูกผมแท้ๆไม่ใช่หรือ
อ๋อ นี่แกเพิ่งรู้ตัวแหละว่าแม่ละออเป็นลูกของแก ที่จริงฉันเองก็เกือบจะลืมเสียแล้วว่าแกน่ะเป็นพ่อแม่ของละออ
จริง ผมมีความความผิดที่ทิ้งแม่ละออไปเสียนาน นี่แม่ละออคงไม่รู้สิว่าผมเป็นพ่อ เห็นจะนึกว่าเจ้าคุณเป็นพ่อกระมัง
เขาหรูว่าฉันเป็นพ่อเลี้ยงเขา ฉันบอกเขาว่าพ่อตายตั้งแต่เสียยังเล็ก ๆ เขาเลยนับถือฉันเป็นพ่อ
ก็แม่เขาไม่บอก ก็แม่เขาไม่บอกไม่เล่าอะไรให้คุณรู้เลยมั้ง
เขาไม่ได้บอก
ทำไม
แกไม่ควรจะต้องถามเลย แกรู้ตัวดีอยู่แล้ว ตั้งแต่แม่นวลมาแล้ว แกไม่ได้ทำให้เขาเป็นที่พอใจสักนิดทีเดียว
จริงสิ นี่เจ้าคุณคงนึกล่ะสิว่า ถ้าแม่นวลน่ะได้กะเจ้าคุณเสียจะดีกว่า
ก็หรือไม่จริงเช่นนั้นล่ะ แม่นวลเลือกผัวผิดแท้ทีเดียว เมื่อจะตายไปหล่อนก็รู้สึก จึงได้มอบละออให้เป็นลูกฉัน ขอให้ฉันเลี้ยงดูเสมือนลูกในไส้ของเอง ฉันก็ตั้งใจมาทะนุถนอมแม่ละออเหมือนลูกในอกของฉัน ฉันได้กระทำหน้าที่พ่อตลอดมาโดยความเต็มใจจริงๆ แม่ละออคงจะพยานว่าฉันไม่ได้กระทำให้เสียวาจาที่ให้ไว้แก่แม่นวลเลย
จริง ผมน่ะได้ประพฤติไม่ดี บกพร่องในหน้าที่บิดามาก แต่ต่อไปผมจะตั้งใจประพฤติให้สมควร
ดูเกินเวลาเสียแล้ว แม่ละออจะมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ผมไม่เห็นจะเกินเวลาไปเลย
แกคิดจะทำอะไร
ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องมาอยู่ใกล้ชิดลูกสาวผม เพื่อจะได้ช่วยเหลือเจือจานในธุระต่างๆตามอันสมควร
ฉันบอกแล้วว่าเขาจะมีเหล้ามีเรือนอยู่แล้ว
ทราบแล้ว เมื่อยังอยู่ในบ้านเจ้าคุณผมก็วางใจได้ นี่จะแยกไปมีเหย้ามีเรือของตัวเองแล้ว ผมจะต้องเข้ามาอยู่กับเขาเพื่อจะได้เป็นกำลังแก่เขาบ้าง
เอ๊ะ นี่แกจะเป็นบ้าเสียแล้วกระมัง
ทำไม
แกคิดจะไปอยู่กับลูกสาวอย่างนั้นไม่ได้
ทำไมครับ ก็ผู้ที่จะมาเป็นลูกเขยผมน่ะ เขาก็มั่งมีพออยู่ไม่ใช่หรือ เขาจะเลี้ยงผมไว้อีกสักคนไม่ได้เทียวหรือ
แกจะไปเป็นเจ้าบุญคุณนายคุณอะไรเขา เขาจะเลี้ยงแก
ผมเป็นพ่อแม่ละออ ดูก็มีบุญคุณพอแล้ว
เอ๊ะ นี่แกจะขยายขึ้นว่าแกเป็นพ่อแม่ละอออย่างนั้นรึ
ก็อย่างนั้นสิขอรับ
พุทโธ นี่แกไม่มีความเมตตาดูลูกแกบ้างเลยหรือไง ถึงได้คิดร้ายแก่เขาได้อย่างนั้น
คิดร้ายยังไง
นายทองคำเขาจะมาแต่งงานกับลูกสาวเช่นแกได้อย่างนั้นรึ
ถ้าเขารักแม่ละออจริงละก็ ถึงผมจะเป็นคนเลวกว่าที่ผมเป็นอยู่นี่ เขาคงไม่รังเกียจ
ถึงนายทองคำจะไม่รังเกียจ คนอื่นๆเขาก็ต้องรังเกียจ ใครจะบ้ามาคบค้าสมาคมได้อีกต่อไป ไปควงไหนเขาก็แลดูผู้ซุบซิบกัน ถ้าใครเขาเลี้ยงได้ เขาก็คงเลี่ยง แกจะมาทำให้แม่ละออเป็นหมาหัวเน่าหรือ
เจ้าคุณ ผมจะต้องพูดตามตรง ผมน่ะมันหมดทางหากินแล้ว ไม่แลเห็นทางอื่นนอกจากที่จะอาศัยลูกสาวให้เขาเลี้ยง
อ๋อ นี่แน่ะ แกต้องการเงินอย่างนั้นหรือ
ก็แน่ล่ะ ไม่มีเงินก็อดตายเท่านั้นเอง
ก็จะพูดเสียตรงๆเท่านั้นก็จะแล้วกัน เอาเถอะ เดี๋ยวฉันให้แกเดี๋ยวนี้ เท่าไหร่ถึงจะพอ เอาไปสิบชั่งก่อนพอไหม
ไม่รับประทาน
ยี่สิบชั่ง
ไม่รับประทาน
ห้าสิบชั่ง
พุทโธ เจ้าคุณ แต่ที่ผมฉิบหายไปในเรื่องการค้าฝิ่นก็เกือบร้อยชั่งเข้าไปแล้ว
เอา ร้อยชั่งก็เอา
ผมไม่อยากให้คุณฉิบหายหรอก
ช่างฉันเถอะ ขอให้แกรับเงินร้อยชั่งแล้วก็ไปเสียให้พ้นเถอะ
ถ้าหมดผมจะไปเอาที่ไหนอีกล่ะ ผมไม่โง่นะเจ้าคุณ ถ้าให้ผมไปอยู่เสียกับลูกสาวผม เงินก็จะไม่เสียมาก
เงินน่ะฉันไม่เสียดายหรอก ฉันเสียดายชื่อและเสียดายความสุขของแม่ละออมากกว่า
คุณจะให้ผมขายลูกอย่างนั้นเหรอ
จะเรียกว่ากระไรก็ตามแต่ใจเถอะ แต่ที่จริงฉันตั้งใจจะซื้อความสุขให้แก่แม่ละออเท่านั้น
ที่คุณจะมาพรากพ่อกับลูกเสียเช่นนี้ คุณเห็นสมควรแล้วหรือ
ฉันเห็นสมควรแล้ว จึงได้ประสงค์ที่จะทำ แม่ละออน่ะดีเกินกว่าที่จะเป็นลูกคนเช่นแก ยังไง จะต้องการเงินเท่าไหร่ ว่ามา
ผมไม่ต้องการเงินของคุณ ผมจะพบลูก ผมจะพบกับลูกผม
ฉันไม่ยอมให้แกพบ จะเอาเงินเท่าไหร่ฉันจะให้
ผมไม่เอาเงินคุณ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปจากบ้านฉันไป
ผมไม่ไป จะทำไมผม
นี่แน่แกอย่ามาอวดดีกับฉันนะ ไป
ผมไม่ไป
อย่าทำให้ฉันเคืองมากกว่านี้หน่อยเลย เดี๋ยวประเดี๋ยวฉันจะเหนี่ยวใจไว้ไม่อยู่
คุณจะทำไมผม
ฉันจะไม่อยากทำอะไรแก แต่ถ้าแกไม่ไปละก็
จะทำไมผมแหม ทำเก่งจริงนะ เจ้าคุณน่ะแก่แล้วนะครับ จะมาพูดเป็นเด็กไปได้
จริง ฉันแก่จริง แต่ขอให้แกเข้าใจนะว่าแกสู้ฉันไม่ได้ ฉันได้เปรียบกับแกมาก กำลังฉันก็ยังมีพอตัว กำลังแกน่ะมันอ่อนเสียแล้ว ฤทธิ์เหล้ามันเข้าไปฆ่าแกที่กำลังตัวเองหมดแล้ว
เอ้อ ช่างพูดจริง ยังไม่เบาบางลงกว่าเมื่อหนุ่ม ๆ เลยนะครับ
ยังไงจะเอาเงินหรือจะเอาแส้ม้า
ผมไม่เอาทั้งสองอย่าง
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
คุณพูดซ้ำซากผมเบื่อเต็มทีแล้ว
ก็ถ้าเมื่อพูดกันดี ๆ ไม่ชอบ ก็ต้องพูดอย่างเดรัจฉาน เอาเถอะ จะเป็นไรก็เป็นไป จะต้องเล่นงานแกให้เสียลายทั้งตัวแล้ว
อะ อะ เจ้าคุณ
ใต้เท้าขอรับ คุณลออขึ้นกระไดมานี่แล้ว
ฮ่าฮ่า เคราะห์ดีจริง ตกนรกสิ
แฮ่ม คุณพ่อ อะไรวันนี้กลับบ้านวันจริง ฉันหมายจะกลับให้ทันคุณพ่อทีเดียว
พ่อได้ฤกษ์งานเร็ว เลยรีบกลับมา
นั่นใครคะ
คนเขามาหาพ่อ
ฉันเป็นเกือกเก่าของเจ้าคุณ ท่านนับถือฉันเหมือนน้องยังไงขอรับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นดิฉันนับถือคุณเหมือนอาดิฉัน ทำไมดิฉันไม่รู้จักคุณอาเลย
ฉันอยู่หัวเมืองเพิ่งเข้ามา แต่ฉันเคยเห็นหล่อนแล้ว
เมื่อไหร่คะ ทำไมดิฉันจำไม่ได้ ดิฉันจำคนเก่งนะ
หล่อนเห็นจะจำฉันไม่ได้เลย เมื่อฉันได้เห็นหล่อนครั้งก่อนนี้น่ะ อายุหล่อนได้สองปีเท่านั้น
แฮ่ม ถ้าอย่างนั้นคุณคงรู้จักคุณแม่ดิฉันสิคะ
ฉันรู้จักคุณแม่หล่อนดี
อ้าว ลืมพูดอะ
ไม่เป็นไร พูดต่อเลย เดี๋ยวตัดได้
ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ยิ่งดีใจมากที่ได้พบคุณ ก็คุณพ่อดิฉันตาย รู้จักไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ดีกว่าดิฉัน ดิฉันไม่รู้จักเลย เคยเห็นแต่รูปในห้อง รูปร่างสูงๆ หน้าอกกว้าง ดิฉันชอบหน้าเสียจริง หน้าตาเป็นคนซื่อ ใจคอกว้างขวาง ถ้าใครบอกเป็นคนไม่ดีดิฉันย่อมไม่เชื่อทีเดียว แต่ท่านเป็นคนดีจริงๆ อย่างที่ดิฉันนึกเดาใจเอาไว้ คุณพ่อนี่ก็บอกดิฉันว่าอย่างนั้นจริงไหมคะคุณพ่อ
ถ้าใครบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนที่ตายน่ะเป็นคนไม่ดีละก็ หล่อนย่อมไม่เป็นเชื่อเลยทีเดียวหรือ
ดิฉันจะเชื่อได้ยังไง ดูในรูปก็รู้ว่าเป็นคนดี เอ้อ คุณพ่อ คุณพ่อบอกเรื่องที่ดิฉันจะแต่งงานหรือยัง
บอกแล้ว ฉันยินดีด้วย
คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันด้วยนะคะ
ฉัน เอ่อ ฉันต้องรีบกลับไปหัวเมือง
โถ จะอยู่รดน้ำให้กันหน่อยก็ไม่ได้
ฉันจะขอตรีตรองดูก่อน แต่ยังไง ๆ ก็ดี ถึงฉันจะรดน้ำหล่อนไม่ได้ ฉันก็คงตั้งใจอวยพรให้หล่อนมีความสุข
ดิฉันรับพรไว้ล่วงหน้าก่อน คุณพ่อคะช่วยพูดเจรจาให้คุณอาอยู่รดน้ำดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันจะเข้าเรือนไปเสียทีเดียว คุณพ่อกับคุณอาคงอยากคุยแบบผู้ชายผู้ชายสนุกกว่า
เจ้าคุณขอรับ ใต้เท้าพูดถูก เด็กคนนี้ดีเกินที่จะเป็นลูกผม ผมมันเลวทรามเกินที่จะเป็นพ่อเขา ผมเพิ่งรู้สึกความจริงอย่างนี้เอง
พ่อล้ำ
หล่อนได้เขียนรูปพ่อของหล่อนขึ้นไว้เป็น เป็นคนดีที่ไม่มีที่ติ ผมไม่ต้องการจะลบรูปนั้นเสียเลย นี่แน่ครับ แหวนนี้เป็นของแม่นวล ผมได้ติดไว้ด้วยสิ่งเดียวเท่านี้แหละ เจ้าคุณได้โปรดเมตตาผมสักที พอถึงวันแต่งงานแม่ลอ เจ้าคุณได้โปรดให้แหวนวงนี้แก่เขา บอกว่าเป็นของรับไหว้ของผม ส่งมาแทนตัว
ได้สิเพื่อนเอ๋ย ฉันจะแต่ง ฉันจะจัดงานตามที่แกสั่งเลย อย่าวิตกเลย
แล้วผมขออะไรอีกอย่าง
อะไรว่ามาเถอะ ฉันจะไม่ขัดเลย
อย่าได้บอกความจริงแก่แม่ลอเลย ให้เขาคงนับถือรูปผมอันเก่านั้นว่าเป็นพ่อเขา และให้นับถือตัวผมเป็นเหมือนอา
เอาเถอะ ฉันจะทำตามที่แกประสงค์
ผมลาที พรุ่งนี้เช้าผมจะกลับไปพิษณุโลก
เอาเงินไปใช้บ้างสิ มีอยู่สักสามสี่ร้อยกว่า เอาไปใช้ก่อนเถอะ ต้องการอย่างอื่นค่อยมาบอกให้ฉันทราบ
เจ้าคุณ ผม ผม
อ้าย ไม่รับไม่ได้ ไม่รับโกรธกันเลยทีเดียว
ผมจะไม่ลืมพระเดชพระคุณใต้เท้าจนตายทีเดียว ขอให้เชื่อผมเถอะ
อย่าพูดให้มันมากนักเลย เอาเงินใส่กระเป๋าเสียเถอะ แล้วค่อยคิดหาทางทำมาหากินต่อไปนะ
ขอรับ ผมจะตั้งใจทำมาหากินในทางอันชอบธรรมจริงๆ ทีเดียวถ้าผมจะคิดโยกเยกไปทางใดทางหนึ่งอีก ขอให้ผมแคล้วคลาดอาณาจักรเลย
เออเออ ตั้งใจไว้ให้ดีเถอะ นึกถึงแม่เราบ้างนะ
ผมจะลืมหล่อนไม่ได้เลย จะเห็นหน้าหล่อนติดตาไปจนวันตายทีเดียว ผมลาที ผมไม่จำเป็นที่จะต้องฝากแม่ลอแก่เจ้าคุณ เพราะเจ้าคุณได้เป็นพ่อหล่อนดียิ่งกว่าผมร้อยเท่าพันทวี
เอาเถอะ อย่าวิตกเลย แม่ลอน่ะ ฉันคงรักและถนอมเหมือนเดิม
ผมเชื่อ เชื่อแน่นอน ผมลาเจ้าคุณที